สวัสดีคนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์ช่วงนี้เนาะ คุณอาจจะ เขาเรียกว่ามีมีมีเรื่องให้เซอร์ไพรส์เกิดขึ้น มีคนเนี่ยมามาเซอร์ไพรส์เรื่องดีๆให้กับคุณได้นะคะ คนที่เกิดในวันเสาร์ช่วงนี้นะ แล้วก็คนวันเสาร์ช่วงนี้จะเป็นดวงเหมือนประมาณว่าเขาเรียกเหมือนมีกิเลส กิเลสก็หมายถึงว่าอาจจะเป็นเหมือนความอยากได้ความอยากมี หรือว่าเวลาคุณไปช้อปปิ้งคุณไปเดินห้างเนี่ย คุณก็อยากจะมีของมีเสื้อผ้าได้เสื้อผ้าใหม่หรือได้ของใหม่ได้อะไรใหม่ๆเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้คนวันเสาร์นะ อาจจะมีในเรื่องของเขาเรียกว่าแอบ แอบคิดแอบทำกับบางเรื่องอยู่ได้ในช่วงนี้นะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการแอบรักก็ได้ คือแบบบางคนอาจจะแอบรักเพื่อนได้นะ คือเหมือนประมาณว่ามันจะเป็นประมาณนี้นะคะ คนที่เกิดในวันเสาร์นะ แล้วก็ช่วงนี้นะ คนวันเสาร์นะระวังนะสำหรับบางคนนะ เตือนในเรื่องของการมีปากเสียงกับผู้หลักผู้ใหญ่คนรอบข้างได้หรือคนรักได้นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เกิดในวันเสาร์นะ ก็ขอให้ใจเย็นๆนะคะ แล้วก็นิ่งเอ่อเงียบไว้แล้วดี เขาเรียกว่าสงบปากสงบคำไว้แล้วจะดีนะ คนที่เกิดในวันเสาร์แล้วก็ใจเย็นแล้วจะดีนะ อย่าอย่าไปอะไร บางคนอาจจะมอง บางคนเนาะอาจจะเหมือนมองอะไรที่เหมือนเป็นเป็นในแง่ร้ายไปไปก่อนได้เนอะสำหรับบางคนนะ เพราะฉะนั้นให้คุณอะมองบวกคิดบวกแล้วจะดีนะ คนที่เกิดในวันเสาร์นะคะ แล้วก็ช่วงนี้การงานของคนที่เกิดในวันเสาร์นะ ก็ มีอะไรใหม่ๆ มีการพัฒนาอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นได้นะคะ มีความก้าวหน้าหรือบางคนมีข่าวอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของการงาน มีข่าวเกี่ยวกับคนรักได้ในช่วงนี้ แล้วก็ช่วงเนี้ยคนวันเสาร์นะ อาจจะมีในเรื่องของการเดินทางไปเที่ยวไปพักผ่อนกับคนรักได้ หรือการเดินทางของคุณครั้งนี้คุณจะไปเจอกัลยาณมิตรที่ดี ไปเจอเพื่อนที่ดีที่มีความจริงใจ หรือตัวคุณเองเนี่ยมีการเดินทางไปหาเพื่อน ไปหากัลยาณมิตรเป็นเป็นเพื่อนดีเพื่อนที่เพื่อนรักเนี่ยค่ะ ในช่วงนี้เนาะมีการเดินทางเกิดขึ้นได้ แต่ก็ถือว่าดีแล้วก็ช่วงนี้ไม่ว่าคุณจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ คุณจะผ่านไปได้นะ คุณจะผ่านไปได้ แล้วก็ที่บ้านที่ทำงานแวดล้อมรอบข้างถือว่าถือว่าดีหรือ อาจจะมีข่าวอะไรเนาะอาจจะมีข่าวทางไกลหรือคุณอาจจะได้รับข่าวบางอย่างเกิดขึ้นได้อย่างกระทันหันได้ในช่วงนี้นะคะ คนที่เกิดในวันเสาร์นะ คนรัก เอาใจใส่ดี คนรักอ่ะจะดูแลในเรื่องของอาหารการกินดีมากเลยเนาะคนที่เกิดในวันเสาร์แล้วก็ถ้าคนที่มีครอบครัวมีลูกแล้วนะคะจากคุณจะได้สามีที่เหมือนประมาณว่าพาคุณพาลูกเนี่ยไปทานอาหารอร่อยอร่อยซื้อซื้อของมาฝาก ซื้อของกินมาฝาก ซื้อของใส่ตู้เย็นให้กับคุณให้กับลูกได้ในช่วงนี้ก็เหมือนว่าเหมือนประมาณว่าถือว่าดีเนาะแล้วก็มีในเรื่องของอาหารการกินแล้วก็ช่วงนี้คนวันเสาร์ให้ระวังในเรื่องของน้ำหนักนะคะ แล้วก็ให้ระวังในเรื่องของ เขาเรียกว่าในเรื่องของการกินนี่แหละเนาะเพราะว่ามีไพ่ถ้วยเยอะนะระวังน้ำหนักขึ้นได้ในช่วงนี้แต่ก็ถือว่าคุณก็มีความสุขมีความสมหวังดีนะคะถ้าคนโสดในช่วงนี้นะคนคุณอาจจะมี คนเข้ามาให้เลือกมากหน้าหลายตานะบางคนนะคะอาจจะเป็นคนที่เหมือนเป็นคนต่างเพศได้ต่างเพศเข้ามาสนใจคุณหรือคุณไปสนใจเขาได้ในช่วงนี้นะคะสำหรับบางคนนะถ้าเกี่ยวกับบุตรบริวารคนที่มีลูกมีบุตรหลานบริวารช่วงนี้นะแนะนำนะคะการพูดจาเนอะคำพูดช่วงเนี้ยขอให้ใจเย็นอย่าวู่วามการตัดสินใจอะไรอย่าวู่วามหรือบางคนเนี่ยอาจจะมีเรื่องให้ต้องผิดหวังเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารได้ในช่วงนี้ทำให้เราจะต้องรู้สึกไม่สมหวังเสียใจได้บ้างในช่วงนี้ก็ขอให้คุณใจเย็นขอให้คุณมีสติเนอะอย่าอย่าไปกังวลก็ขอให้ทำใจดีเข้าไว้นะทำใจดีเข้าไว้อย่าอย่าไปใช้คำพูดหรือมีคำพูดอะไรเข้ามาก็อย่าอย่าเอาเอามาคิดนะคะขอให้ตัดไปนิ่งเข้าไว้แล้วจะดีเนอะคนวันเสาร์เนี่ยนิ่งแล้วดีนิ่งแล้วดีถือเป็นการแก้เคล็ดให้กับตัวเองนะคะเอ่อในเรื่องของคำพูดเหมือนกันแล้วก็หมายถึงตัวคุณเองเหมือนกันช่วงนี้คำพูดคำจาอะไรเกี่ยวกับคนรักที่บ้านหรือกับลูกเนี่ยก็ขอให้ใจเย็นอย่าวู่วามช่วงนี้ทำอะไรอย่าวู่วามนะคะขอให้ใจเย็นนะแล้วก็ ในเรื่องของ อ่าถ้าเป็นในเรื่องของการสื่อสารเนาะการสื่อสารถ้างานด้านการสื่อสารถือว่าดีนะบางคนน่ะทำงานที่บ้านเนาะเกี่ยวกับการสื่อสารอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยดีนะคะช่วงนี้ถือว่าดีถือว่างานของคุณเนี่ยมีความก้าวหน้าดีมีการพัฒนาดีหรือบางคนเนี่ยเอ่อมีการเปิดร้านหรือทำอะไรเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับที่บ้านเนี่ยขายของมือสองอะไรอย่างเงี้ยช่วงเนี้ยถ้าถ้าเป็นอย่างเงี้ยดีนะเกี่ยวกับการขายของมือสองดีแล้วก็ให้ระวังตัวคุณเองหรือคนในบ้านนะ เอ่อเขาเรียกว่าจะมีอาการเจ็บเอาป่วยได้ในเรื่องของตาเกี่ยวกับสายตาหรือเกี่ยวกับกระดูกเอ่อตรงแขนได้เนอะเกี่ยวกับแขนหรืออะไรเนี่ยมีการปวดมีการเจ็บได้ในช่วงนี้แล้วก็เกี่ยวกับสายตาได้แล้วก็ช่วงนี้นะระวังในเรื่องของการสื่อสารนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานหรือความรักเนอะหรือกับเขาเรียกว่ากับเพื่อนร่วมงานได้นะแล้วก็คนในครอบครัวได้ให้ระวังในเรื่องของการสื่อสารเนอะสื่อสารอะไรก็ขอให้มีสติสื่อสารให้ดีๆแล้วก็ขอให้ใจเย็นแล้วก็ช่วงเนี้ยคุณอาจจะมีเรื่องเนอะให้จะต้องแอบคิดให้ต้องแบบเหมือนประมาณว่ามีเรื่องให้คุณต้องเลือกเกิดขึ้นเหมือนประมาณว่าให้เลือกหรือตัดสินใจที่จะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งในช่วงนี้เนอะแต่คุณก็ยังไม่สามารถที่จะตัดสินใจเลือกได้เพราะฉะนั้นขอให้ใจเย็นนะใจเย็นแล้วก็เดี๋ยวคุณจะสามารถตัดตัดผ่านพ้นปัญหาไปได้นะคะในช่วงนี้แล้วก็ ช่วงเนี้ยคนวันเสาร์นะคะสำหรับคนที่ เหมือนประมาณว่าคิดที่จะทำอะไรอยู่หรือมีไอเดียอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นกับคุณเนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานหรืออะไรที่คุณอยากจะทำในช่วงนี้เนาะขอให้คุณทำไปได้เลยแล้วก็ที่สำคัญนะคะทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ใจคุณเนาะศัตรูอยู่ที่ใจถ้าถ้าคุณทำแล้วก็คุณสู้นะคุณจะสำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นคุณอย่ายอมแพ้นะแล้วก็ช่วงนี้เตือนนิดนึงอย่าใจร้อนอย่าวู่วามนะคะให้ใจเย็นให้นิ่งเข้าไว้มากๆแล้วจะดีนะคนวันเสาร์นะคะสิ่งที่จะช่วยเหลือคุณก็คือเขาเรียกว่าทำใจให้ให้ดีเข้าไว้ทำใจให้เมตตาเข้าไว้แล้วก็ตัวคุณเองเนี่ยมีคนรักมีคนเมตตาอยู่แล้วเนาะตัวคุณเองเนี่ยแล้วก็ช่วงเนี้ยเอ่อคนวันเสาร์บางคนเนาะกินแล้วหายเครียดเนาะการกินเนี่ยคุณกินแล้วคือบางคนเนี่ยมีความกังวลอยู่เนี่ยพอมากินพอได้กินพอได้ไปเที่ยวไปช้อปปิ้งในช่วงเนี้ยถือก็ทำให้คุณหายเครียดได้ในช่วงนี้เพราะฉะนั้นเนาะการที่จะทำให้คุณแบบหายกังวลได้ก็คือไปไปหาเวลาไปพักผ่อนหาเวลาไปเที่ยวเนาะแล้วก็หาอาหารอร่อยอร่อยทานได้ในช่วงนี้นะคะแล้วก็บางคนเนาะอาจจะมีการวางแผนในเรื่องของการเดินทางหรือบางคนนะคะมีความคิดมีความกังวลเกี่ยวกับการเดินทางเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้หรือบางคนนะคะมีข่าวในเรื่องของการเดินทางหรือว่าได้เดินทางอย่างกระทันหันได้เหมือนกันแล้วก็ช่วงนี้คนวันเสาร์นะคะบางคนเนาะมีความคิดที่จะซื้อรถนะคะมีความคิดที่อยากจะซื้อรถอยากจะได้รถในช่วงนี้นะก็ขอให้คุณใจเย็นเนาะใจเย็นเนาะแล้วก็ทำเอ่อเหมือนประมาณหาผู้ใหญ่ปรึกษาผู้ใหญ่เนาะปรึกษาผู้ใหญ่ถ้ามีอะไรช่วงนี้ให้ปรึกษาผู้ใหญ่ปรึกษาคนในครอบครัวเนาะเดี๋ยวปัญหามันจะแก้ไขได้แล้วก็มีไพ่ที่เป็นไพ่จัดเมนต์ก็บอกได้ว่าไม่ว่าคุณจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคุณก็มีความกังวลแหละแต่ว่าคุณจะผ่านไปได้แน่เนาะคุณจะได้รับการปลดปล่อยเนาะแล้วก็จะมีการปลดปล่อยหรือว่าบางคนนะคะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณก็ได้นะคะในช่วงนี้นะแล้วก็เตือนหนึ่งอย่างนะคนที่เกิดในวันเสาร์นะคะมีสติใจเย็นอย่าวู่วามเนาะทำจิตใจให้เมตตาเข้าไว้แล้วจะดีนะคะขอบคุณ